เอาตัวยาวๆใหญ่สุดแล้วพี่เอา2ตัว
ใหญ่สุดสองตัว ใหญ่ได้แค่นี้
ใหญ่กว่านี้มากกว่านี้
ครับผม
วันนี้จะกินคนละตัวกับผู้จัดการ จ้ำลงไปเลยนี่ดู นี่นะดูใกล้ๆนะกล้องดูนะดูนะนี่จ้ำ มาแล้วครับผมกราบสวัสดี FC ครัวลุงเด่นโอ้โห บรรยากาศวันนี้บอกไว้ก่อนผมได้ลานแคมปิ้งที่แสมสารนะครับจังหวัดชลบุรีเป็น ลานแคมปิ้งส่วนตัวคือบรรยากาศติดริมทะเลประมาณอย่างนี้เลยครับวิวสวยๆนะครับมีไฟฟ้า ให้ใช้ด้วยใครมีรถบ้านชาร์จแอร์ชาร์จอะไรได้ด้วยคืนละ300 บาทครับที่นี่เจ๋งมากวิวบรรยากาศสวยๆติดกับริมทะเลน้ำที่แสมสารนี่ก็สวยดีนะครับ มีเรือประมงชาวบ้านเขากำลังแบบจอดเทียบท่าไว้นะกลางคืนน่าจะมีคนตกหมึกตกปลาอะไรเยอะครับ วันนี้บรรยากาศดีๆพาผู้จัดการส่วนตัวมาแคมปิ้งกัน เดี๋ยวผมจะออกไปหาวัตถุดิบซึ่งบอกไว้ก่อนถ้าใครมาแสมสารก็ต้องเลยจากจุดนี้ไปไม่ถึง500 เมตรไม่ถึงครึ่งกิโลครับจะมีตลาด อาหารทะเลสดซึ่งเป็น แบบขายส่งขายปลีกเลยของเยอะมากบรรยากาศดีๆที่นี่จุดเตาจุดอะไรได้หมดเลยดีมากเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไปดูกัน สุดยอดนะ บรรยากาศ ฟินโคตรโคตรสุดยอดไป ถ้าอยู่ในบ้านมีรถบ้านก็สามารถนั่งในรถชมบรรยากาศแบบชิลๆนะครับเปิดแอร์ในรถเย็นๆเนี่ยเปิดแอร์ไม่ได้เปิดแอร์รถนะ สมมติว่าเปิดแอร์บ้านนี่ก็นั่งชมวิวกันอย่างนี้ครับ ดีเลยนะเดี๋ยวผมจะพาออกไป ซื้อเมนูมาเพิ่มสักหน่อยหนึ่งครับตามโรงเรียนไปเที่ยวสักแป๊บหนึ่งเนาะตลาดแสมสารครับ ออกจากลานแคมปิ้งเรามานิดเดียวเองครับไม่ถึงกิโลมั้ง นะก็มุ่งหน้าสู่อำเภอสัตหีบแต่ว่าจะมีตลาดแสมสารครับซึ่งของเยอะมาก เหมือนอ่างศิลาเลยครับตลาดนี้นะเชื่อไหมผมมาทุกครั้งถ้ามาทะเลผมก็จะมาแวะตลาดนี้นะ มาเดินซื้อของนิดๆหน่อยๆมันก็เพลินดีครับของมันเยอะดีดูรถจอดครับ มีวันธรรมดานะครับรถเยอะมาก คนเต็มเลย จอดเยอะมากนะครับเนี่ยคนก็เข้าไปจับจ่ายซื้อของกันในนี้แหละ นี่มี ดู เพียบครับหาที่จอดรถแป๊บหนึ่ง ไปวันนี้อยากจะกินหมึกแบบตัวยาวๆเท่าศอกเลยแล้วก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาใส่แก้วใหญ่ๆแล้วเอาหมึกจ้ำลงไปในแก้วแล้วก็กัดกินคนละตัวไปเลยจะจัดเมนูแบบนี้ครับวันนี้เดี๋ยวตามไปดู มาโอ้โหหอยกระจกหอยโจงโดงครับ เดี๋ยวผมจะมาหาหมึกตัวยาวๆอ่ะ ตัวนี้มันยาวที่สุดที่มันใหญ่ที่สุด ประมาณอย่างเงี้ยครับอยากได้ยาวๆอย่างนี้แหละ ร้านนี้โอเคครับเนี่ย ยาวๆอย่างนี้ ถือว่าสดอยู่นะดูแล้วสดนะ เอาตัวยาวๆใหญ่สุดแล้วพี่เอาสองตัว
ใหญ่สุดสองตัว ใหญ่ได้แค่นี้
ใหญ่กว่านี้มั้งนี่
ตัวนี้เนาะ
สองตัว
มัด ช่างหน่อย
เดี๋ยวเราไปจัดเมนูย่างอยู่กันประดิม
ประมาณ 7 ขีด
สองตัวนี่เหรอ
ประมาณ
ไม่ถึงโลเหรอ
ไม่ถึงหรอก เฮ้ยจานกิโล บ้างบ้างบ้างแล้วผ่าตาออกแค่นั้นเองมันไม่ยากเลยมันมีแค่ตาของ
งั้นเอาออกให้ผมเลยไหมตา แต่ไม่เอาหัวออก เอาตาออกให้ผมเลยผมจะได้ไม่ต้องไปทำเพราะมันอยู่ลานแคมปิ้ง
พี่เอาแต่ตัวไปก็ได้นะเดี๋ยวหัวผมกินเอง
<laughs> นี่หมึกถ้าเป็นหมึกหอม หมึกหอมตกครับอยากตกได้สักตัวแล้วไซส์อย่างนี้เนาะนี่ครับ เขาขายโล300ตรงนี้ โลเป๊ะครับตัวละ5 ขีด
มองว่าไม่ถึง
เนาะตัวใหญ่เรียกเอาตัวใหญ่สุดไง เดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่เอาน้ำแข็งครับ เดี๋ยวก็ไปถึงตอนเย็นๆก็จัดละ รับตังค์เลย อ๋อ <laughs> แม่ค้ากับพ่อค้านี่เหมือนกันเลยนะ <laughs> จ้าครับ ร้านนี้ตัวใหญ่สุดแล้วที่ผมเดินมานะก็ใครอยากกินดูครับปลากระพงแบบแล่มาแบบสดๆครับหอยแครงนี่แบบตัวแบบบึ้มๆนะนี่ปลากระพงนี่แล่ให้อย่างดีเลย เกือบจะอิ่มแล้วสำหรับ ซีฟู้ดครับมา 4-5 วันนี้นะเกือบแล้วครับเกือบแล้วแต่ว่าบางอย่างยังไม่ได้จัดก็ต้องจัดให้หมด ลานแคมปิ้งส่วนตัวครับจะเข้าจะออกเขาให้ปิดประตูเองนะเพราะว่า ไม่ให้คนอื่นเข้า มันแบบจะได้มีความเป็น private ความเป็นส่วนตัวสูงครับ นี่เรามาแล้วก็ ปลดเองเลยแต่ตอนเช้าเขาล็อกไว้นะผมก็เลยมาตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาปลดล็อกให้แล้วแล้วก็ปลด เหล็กเอา มันก็ดีดขึ้นไปเลยฟูบ เอาไปเสร็จมีรถผมคันเดียวนะคืนนี้ผมก็เหมาถ้าไม่มีใครมาผมก็ เหมาลานแคมปิ้งเลยครับ ถึงเวลาได้ใช้แล้วครับ มัด 4-5 รอบนะใส่หลังคารถมาแหลกหลังคาก็มีประโยชน์ตอนนี้แหละ ที่ได้ใช้ ใครจำได้ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากช่องจอม นี่เดี๋ยวเราจะจุดเตาโรงเรียนพกถ่านมาจากเชียงรายนะวันนี้ย่างหมึกน่าจะหอมดี ได้ถ่านมาจากเชียงรายแล้วก็มีน้ำมันพืชชุบ เอาน้ำมันพืชเนี่ยชุบน้ำมันมาจากเชียงรายเหมือนกันน้ำมันพืชเก่าเดี๋ยวเราไปจุดเตาวิวโคตรฟินนะตามมาเลยครับทีมงานเรา วันนี้จะกินคนละตัวกับผู้จัดการ เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มแบบ เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรเธอน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ย่างมาดีๆนะแล้วก็เอา จิ้มใส่ในแก้วอย่างนี้เลยจวด ดึงขึ้นมาแล้วก็กัดกินอย่างนี้เลย คนละตัวสดๆมาช่วงนี้อาหารทะเลไม่แพงครับราคากำลังดีนะนี่ก็ หมึกศอกมั้งอยากให้มันติดเบ็ดเราสักทีเนาะยิ่งกว่าถูกหวยเนี่ย อย่าไปตกปลาอยู่อย่าไปตกมืออย่างนี้เลยตัวใหญ่อย่างนี้ครับดู สดๆล้างน้ำจืด แล้วมาแช่น้ำทะเลทำไม มันเป็นคอนเทนต์ ล้างน้ำจืดดีๆเดี๋ยวเอาไปบ้างเลย ฮัลโหล อันนี้หมึกผัดไข่เค็มนะ ไปกินร้านอาหารนี้ไม่อยากจะจ่ายตังค์เลยแหละแต่ว่า ทำกินเองอย่างเงี้ย ซื้อกินได้นี่แซ่บ มาแล้วครับมาแล้วครับถึงเวลา หาความอร่อยกินกัน ช่วงนี้อาหารซีฟู้ดถือว่า มาทะเลช่วงนี้ถือว่าโอเคเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้ามาช่วงฤดูร้อนช่วงปิดเทอมอ่ะ มันจะแพงกว่า นิดหน่อยนะแพงกว่าเท่าตัวนะ ช่วงปิดเทอมเนี่ยจากโล700จะเป็นโล1,200ครับโอ้ยหลุดอยู่ข้างใน นี่เดี๋ยวเราก็จะบั้ง โอ้ใส่ถุงมือถูกด้านพอดีเนาะ ใส่เอาเดี๋ยวนะกำลังดูลายมันหน่อย ดูลายมันหน่อย นี่ เลย หมักย่างจริงๆถ้ามากับเพื่อนฝูงมากันหลายคนนะครับผมทำซาซิมิแล้วเนี่ย ทำซาซิมิแบบ ทานสดได้อะมันมีบางร้านที่มันแบบเขาเพิ่งได้มาเมื่อเช้าแล้วก็ใหม่ๆ ยิ่งถ้าเรามาแคมปิ้งอยู่ริมทะเลอย่างนี้นะ ก็คือ ไปซื้อมาตอนเช้านี่มันยิบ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 เลยกินเป็นซาซิมิ ดีเลยนะครับนี่มาดูเลยย่างเลย อันนี้ถ้า มันมีหมึกอาเจนหมึกอาร์เจนตินาหมึกอีกอย่างนะเขาถ้าเขาไปย่างขายตัวเป็นร้อยนะ ถ้าว่าไอหมึก ศอกหมึกยาวขนาดนี้ถ้าไปย่างขายผมไม่รู้เขาจะขายตัวเท่าไหร่แต่เราซื้อมา ตอนนี้ราคาดีมากอยู่กิโล330 บาทครับสองตัวนี้โลหนึ่งพอดีเป๊ะเลยแต่ว่าเรามีหลายเมนูนะนี่เดี๋ยวผมหมักใส่ซอสนิดนึงแล้วเราย่างกันเลยครับ ใส่ซอสเข้าไปนิดนึงให้มันหอมเข้าไปซอสแบบญี่ปุ่นเลยใครจะชอบ ซีฟู้ดแล้วก็มีวาซาบิก็จัดไปนะครับนี่ ร้อนจัดมากครับ นี่ ปลาโถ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 คนละตัวเด้อ คนละตัวไปเลย โหฟังเสียงแบบ สนั่นจอมาก นี่มาเที่ยวทะเลมันต้องกินแบบนี้กินแบบจุกๆครับบางทีแบบเราอยากให้มันจุกๆอิ่มๆแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้แหละมันจะได้เป็นตัวๆเลยดู โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ สุดยอด ดู สายกินซีฟู้ดมาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยวันนี้ นี่ครับ ป้าโถ ปะโทปะโทไฟผมร้อนจัดมากนะเพราะผมเผาถ่านไว้รอครับนี่ ข้างในนี่กำลังร้อนชาๆเลยครับสแตนเลสอย่างดีย่างเข้าไปเลยครับ โอ้โหมาแล้วครับ อันนี้ที่จริงเรามีหลายเมนูนะเราก็จะดินเนอร์กันไปอยู่จนถึงค่ำ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเป็นโต มาเป็นตัว มาเป็นตัวยังไม่พอ ขอน้ำจิ้มช่ำๆให้มันสาแก่ใจลุงเด่นน้ำจิ้มเจ้านี้สะใจมากดูดูอู้ น้ำลายแตกนี่เอาฉ่ำจ้ำลงไปเลยนี่ดู นี่นะดูใกล้ๆนะกล้องดูนะดูนะนี่จ้ำ <coughs> สำลักน้ำลายตัวเองจ้ำเข้าไปจ้ำ จ้ำพี่น้องเอ้ยดูความฉ่ำก่อนดูความฉ่ำก่อนดูน้ำหยดย้อยนี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย นานๆจะมา ทะเลครับดู กว่าจะมาถึงทะเลขับรถมา1,000 กว่ากิโล น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆขออนุญาตกล้องตามมาเลยเด้อ เขาถามว่าร้องทำไมอยู่คนเดียว หวาน กรอบ เด้ง หมึกใหม่ๆ ก็ คนถ่าย ผมเห็นคอคนถ่ายแล้วครับเมื่อกี้นี่ คนถ่
เป็นหยัง <laughs>
ายก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
อ๋อ ก็เป็นตาแซ่บเนาะ
ครับ พี่น้องเอ้ย
เออ
สดๆเนอะ หมึกใหญ่ๆ
เป็นอย่าง เป็นอย่าง
มันคุ้มค่า กับการเดินทาง หวาน กรอบ นุ่ม เด้งสู้ลิ้น พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้น้องฝ้ายจัดการ
อันนี้เต็ม ละ
โอ้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันแมนบ่ล่ะลุงเทน
มาด้วยความมันโอ้ย
โอ้ยหุย
ย่างมันสดมาก มาด้วยความเอาโชว์เอาขยำก่อน
ขยับยังไง
พี่น้องเบิง
โอ้โหมันแมนบ่ล่ะสิกัดขาดอ่ะ
เอาลึกๆเอาลึกๆเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
<laughs>
เสียบเข้าอีก
เอาละมันสิเพชร
มาด้วยความมั่นใจ
ใครพาทำเนี่ยลุงเด่นนี่
ความรู้เท่าไรจะอดทน
เอาด้วยละ มาเด้อค่ะ
จัดรถ
FC เด้อมากินปลาหมึกนำกันจ้า
อะไร
อืม
เจ๊ติ๋วน้ำลายแตกจวดเลย
อีลุงนี่พาโหดร้ายจังเลยอ่ะ พาโหดจังเลยเนาะ
ไม่โหดแล้วครับหวานหวานหวานที่สุดแล้ว มาทะเลต้องกินอย่างนี้ครับ
อืม
มาทะเลจะมาหั่นให้เป็นแบบ คำเล็ก
ขออัน อิ่มกระดาษทิชชู่ลุงเด่นนะเด้อ
ๆยืมรถ ยืมรถ
เอาขึ้นให้
อ่ะจ้ำอีก้
โอ ปลาหมึกแม่แซ่บแท้
แซ่บอแซ่บอ
กินหอดใจท่านเลยนี่
คิดฮอตอีแม่เลยเด้อบ่
คิดหอดอีแม่คิดหอดนาเลคิดหอดทุกคนเลย
คิดฮอตอีปออีแม่เด้อมาเด้อปีหน้าจะพาจะซื้อรถตู้มาพากัน โหดจัด ประหลัดเจ๊ไฟ
แซ่บมาก
เป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บเวอร์วังอลังบอมากับลุงเด่นต้องกินอย่างนี้ครับ
ปลาหมึกมันสดเนาะเธอเนาะ
ฮะ
เนื้อมันแน่น
หมึกนี่ก็กำลังแบบ
มัน คันไปซื้ออยู่ตลาดบ้านเฮาเวลาเฮากินจังซี่มันสิเป็นออกเป็นแป้งเป็นนิ่มๆแล้วอันนี้มันกรอบมันเนื้อแน่นดีมากเลย
กรอบเลยนะ เอาอีกคำหนึ่งสิจ๊ะ โชว์ให้ FC แบบ
<laughs> คำนี้นี่ขอเชือนในบ่นี่
บ่เชือนละบ่เชือนละ
มันเริ่มใหญ่แล้ว มันสิเข้าได้บ่ล่ะ ต้องได้เนาะ
ได้ เต็กเข้าไปเต็กเข้าไป มาเด้อมาเด้อ อยากเห็นคลิปมันก็ต้องกินอย่างนี้มาถึงทะเล มาหั่นเป็นวงเป็นวงนี่ ไม่คุ้มค่าน้ำมันรถมา
ไป
<laughs>
มีผักนะเธอ
ฮะ
ขันมีผักกินกับเนี่ย
เดี๋ยวเธออย่าเพิ่งอิ่มนะ
ไม่อยาก ไม่อีก
โซนนี้บอกไว้ก่อนหมึกเยอะมาก เดี๋ยวพี่จะพาเธอตกหมึกอยู่เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยร้านแคมปิ้งแค่300 ตกหมึกตกปลากัน
สุดยอดอร่อยมาก แซ่บ
มัน เป็นยังไง โคตรฟินจริง มาเที่ยวทะเลช่วงนี้ก็มันไม่ร้อนแล้วก็นั่ง ร้านแคมปิ้งอะไรจะดีขนาดนี้นะ300 บาทผมว่า โอ้โห วิวผมก็หลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันนะวันนี้วิวสวยมากผู้จัดการนี่รถเราก็จอดชาร์จแบต 91% นะครับอยู่ได้อีก5 วันแบบไม่ต้องชาร์จแบตต่อแล้วสบายสบายชิวๆไป นะข้างหน้านี่ เมื่อเช้าเรามา น้ำทะเลอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวผมเตรียม เบ็ดตกหมึก ที่เป็นตัวเราหมุนคว้างปุ๊บมันมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้อาจจะเป็นหินนะเราจะไปตรงนั้นนะครับตรงซุ้มนะผมอาจจะเคลี้ยงได้ตอนกลางคืน ก็เก็บบรรยากาศครับน้องฝ้ายไปต้มข้าวอยู่ฝ้ายบอกกับข้าวอร่อยแต่ว่าอยากกินข้าวต้ม ต้มข้าวซีฟู้ดใส่ โอ้กับข้าวเราเต็มตู้ครับไม่ต้องห่วงก็นั่งเก็บบรรยากาศครับใครมาเที่ยวทะเลผมเน้นให้กินข้าวอย่างนี้แหละนะผมบอกตรง ใครมาทะเลให้กินอย่างนี้ครับมันถึงจะให้เป็นความเป็น มากินซีฟู้ดให้มันแบบจัดๆอย่างเงี้ยเนี่ยตัวอย่างเงี้ย ก็ซัดกันไปเรื่อยๆครับจริงมาเที่ยวทะเลก็ต้องกินอย่างนี้ครับจะอร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมาก หวาน ฟินมากดูตาก็รู้ว่าฟิน สมกับการขับรถมาไม่เมื่อย ง่วงๆ ได้มากินอย่างนี้ก็ฟิน เด้งกรุบ หอมหมึกย่างหอมเตาถ่าน ลมก็ไม่ร้อนลมไม่เหมือนกับมาช่วงหน้ามีนาเมษา ฟินมาก ฟังเสียงคลื่นคืนนี้เราก็จะนอนแล้วก็ฟังเสียงคลื่นกันไป แล้วผมก็ต้องหาวัตถุดิบจากแถวนี้แหละ สำหรับค่ำคืนนี้นะต้องรอดู ถ้าลานแคมปิ้งนี้อยู่ใกล้เนี่ยมาทุกเดือนเลยเนี่ย แค่มาตลาดแสมสารนี่ก็คุ้มแล้ว แล้วมาได้กินอย่างนี้อีกคุ้ม ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โหกรอบ กรอบ กินอวดจริงนะ ไม่ถือว่ามูมาม ฟิน แล้วเวลา ฟินอย่างนี้เลยครับ น้องฝ้ายไปต้มข้าว สมใจอยากกินแบบนี้ก็คือสมใจต้องมากินอย่างนี้ครับ สาใจแต่ สาใจอีหลีเหรอ สาใจขนาดล้ำ ใครกินไม่จุกๆก็หั่นเป็นคำพอดีได้แต่ว่าผมก็กินแบบให้มันแบบ
อลังการ
ปกติร้านอาหารเขาก็จะหั่นแบบนี้ประมาณนี้นะ แต่เราก็อยากจะกินให้มันแบบ อย่างนี้ไม่เอาตัวเดียวกินไม่หมดเลยเธอ
อิ่มนะ อิ่มอยู่
ตัวเดียวกินแบบ กิน 3-4 รอบยังไม่มัน ถ้าพูดง่ายๆถ้ามาเที่ยวทะเลนะสมมติว่าผมพาญาติมานะผมจะซื้อให้กินคนละตัวอย่างนี้แหละ คือแบบอย่าซื้อเป็นโลอ่ามากี่คนเอาคนละตัวไปเลยมันจะได้แบบ คือมันจะได้มีความรู้สึกมาถึงทะเล นะอย่างเงี้ยเธอก็กินเธอไปเนี่ยดูเดี๋ยวน้องฝ้าย ขอลูกเด่นสิ
เดี๋ยวไปใส่ข้าวต้มอยู่เนี่ย
กุ้งแชบ๊วยก็มีนะกุ้งลายเสือก็มีนะในตู้
อยากกินข้าวต้มปลาหมึก
ข้าวต้มหมึกเอาไปโอ้ข้าวต้มหมึกต้มเพื่อในเด้อ
นี่
ต้มเพื่อในเด้อ วันนี้บรรยากาศโคตรฟินครับนั่งปิกนิกแคมปิ้งเปิดเพลงเบาๆชมบรรยากาศของริมชายหาดนะครับตอนนี้น้ำทะเลกำลังหนุนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ได้ฟังเสียงคลื่นนะครับกิน หมึกตัวยาวๆสะใจลุงเด่นแบบสมมุติว่านักเดินทางได้เดินทางมาอย่างนี้กินกันอย่างนี้แล้วก็ชมบรรยากาศอย่างนี้นะครับร้านแคมปิ้งแค่300 บาทนะย้อนกลับไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะครับวันนี้บรรยากาศ โคตรฟินครับลุงเด่นกับน้องฝ้ายก็สัมผัสบรรยากาศ การมาแคมปิ้งจริงๆวันนี้เราเหมาลานอีกหนึ่งคืนนะครับ มีรถอยู่2 คัน พี่เขาตามมาทีหลังลุงเด่นก็นั่งแบบชิวๆชมบรรยากาศกันครับยิ่งมาหลายคนก็ยิ่ง ก็รู้สึกดูดีขึ้นนะแล้วก็เลือกคนละหาดไปเลยครับมี2 หาด หาดแดงกับข้างหาดแดงเนี่ยผมก็เหมาลานตรงนี้ไปเลยครับก็เก็บบรรยากาศ ในบรรยากาศของการมา ทะเลในซีซั่นนี้นะครับติดตามภารกิจกำลังจะเข้มข้นนะครับพี่น้องตอนนี้ผมมาตัดคลิปอยู่ที่จังหวัดนี้โอ้โหแบบอยากให้เพื่อนๆได้ตามดู EP ต่อไปกำลังสนุกและเข้มข้นครับยังไงลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัว
โอ้โห
ขอนั่งชิวๆชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ
แป๊บเดียวเมื่อเช้าผมนั่งถ่ายเปิดหัวคลิปอยู่ตรงนั้นนะตอนนี้น้ำขึ้นมาเต็มนะครับ
นั่งกินนั่งคุยกันไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศไปครับนี่ดูบรรยากาศก็
แล้วก็ ลุงเด่นไปนั่งตีปลาแต่ว่าหินเยอะ
ชิวๆอ่ะนั่งกินแบบนี้เลยขอตัวนั่งชิวๆก่อนนะครับ
อาจต้องใช้วิธีอื่นหรือว่าโซนนี้ก็ แต่ว่าเคลื่องไปไกลนะแต่ว่าก็ยังติดหน่อยๆแต่ว่า ก็ดึงคืนมาได้ครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการมา พักผ่อนเนาะในริมทะเลแบบนี้ครับแคมปิ้งในบรรยากาศที่ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนมาก โซนนี้หมึกน่าจะเยอะครับ เรือประมงเริ่มเปิดไฟล่อหมึกแล้วเห็นไหม พรุ่งนี้เช้านะครับหมึกก็จะขึ้นมาที่ตลาดแสมสาร มาที่นี่ก็นี่แหละบรรยากาศอย่างนี้เลยครับ เราก็จะนั่งดูเรือพี่ๆนะๆเขาตกหมึกกันไป แล้วก็จะชมบรรยากาศกันไปวันนี้มี คนมาแคมป์ด้วยเราหนึ่งคนครับ เหมาะนะจริงๆมันก็อาจจะ เขาเปิดใหม่อ่ะบางคนก็อาจจะไม่รู้จักครับ ถ้าใครได้มาทางนี้ก็อยากจะมาแคมป์ก็ มาเรียนเชิญได้นะครับ นะ ผู้จัดการไปอาบน้ำแล้วโรงเรียนก็จะนั่งชมบรรยากาศชิวๆนั่งกินข้าวนี่นะครับนั่งชิวๆนั่งมองทะเลไปฟังเสียงคลื่นไป นะ เปิดหูเปิดตา เปิดความรู้สึกนะ ดีฟังเสียงคลื่นไปคืนนี้น่าจะนอนแบบ หลับสบายอยู่ครับตอนนี้แบตเตอรี่ผม เต็ม 100% เลย ชาร์จ นี่ อยู่ได้อีกกี่คืนคิดดู ชาร์จตั้งแต่ 11 โมงนะตอนนี้ก็ประมาณ แบตลิเธียมเนาะ5 ชั่วโมงตอนนี้เต็ม100ก็อยู่ได้อีก4 วัน 5 วัน แบบเปิดแอร์นอนในรถสบายครับ สบายเลยแหละตอนนี้ แบตมีคืนนี้ก็คืนนี้ก็เปิดใช้ไฟไปก็สบายสบาย ชิวๆเลยครับวันนี้สบายมาก
ฉันไม่พบรายการนั้นในคลัง
เย็นดี
Apple Music ของคุณ คุณสามารถ
Google บ่นอะไรเนี่ย ที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ใต้ต้นสะเดาครับมีดีดีมีสปอตไลท์ดวงใหญ่เปิดใช้ไฟ220ให้นะครับแล้วก็ นี่ตอนกลางคืนก็จะมี คนอาจจะไม่เยอะแต่ผมก็ชอบความเป็น private ดีนะแบบเป็นส่วนตัวดีครับ ก็มีไฟให้ระยิบระยับผู้จัดการ ไปอาบน้ำ แล้วเราก็จะจอดนอนอย่างนี้เลยเห็นไหมดีดีตอนนี้รถแอร์เย็นฉ่ำมากนะผมเปิดไว้ เปิดแอร์เย็นๆเลยแล้วก็ นั่ง กินน้ำลำไยเย็นๆนั่งมองสร้างจินตนาการ นี่ รอน้องฝ้ายไปอาบน้ำครับก็ ฟินอ่ะดีนะถ้ามากันหลายๆคนยิ่งจะสนุกกว่านี้แบบสุดๆครับ แล้วมันผมชอบคือลานแคมปิ้งตรงนี้ ตลาดแสมสารอยู่ห่างไปไม่ถึงกิโลครับมันแบบ อยากกินซีฟู้ดแบบสดๆนี่ จริงๆเดินไปยังได้แต่มันก็อาจจะร้อนแต่ว่าขับรถไปไม่ถึง5 นาทีครับ แล้วก็ มองนี่ต้นไม้ที่เรากินข้าวเมื่อเช้านะตอนนี้ก็รอผู้จัดการส่วนตัวไปอาบน้ำครับ เห็นไฟแสงยิบยิบยับยับอยู่ในทะเล หันมามองข้างหลังตัวเองก็มีมดแดงกัดหนึ่งตัว อยู่ใต้ต้นสะเดา ก็ฟินดีครับเป็น ความสุขอีกแบบหนึ่งอ่ะของการเดินทางซึ่งผมมองว่ามันเป็น ความสุขที่แท้จริงในการมาท่องเที่ยวคือไม่เจ็บกระเป๋า คือเที่ยวแบบนี้เที่ยวได้นาน มันเป็นแบบถ้าอยากจะมาเที่ยวแบบนี้คือ จริงๆเราก็ไม่ต้องการความหรูหราอะไรเราต้องการแค่ การเดินทางในช่วงชีวิตหนึ่งของเราในช่วงอายุประมาณนี้ก็ได้เที่ยวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแบบ การเดินทางที่ เดี๋ยวอายุอีกปีหนึ่งก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งไป พออายุขึ้นตัวเลขขึ้นมาเรื่อยๆนะมันก็จะไอ้ที่ไม่คิดว่าจะเป็นก็เป็นไอ้ที่ว่า บางทีไอ้ที่อยากอยากก็ไม่อยากไอ้ที่ไม่อยากเลยก็อยาก อยากไป ก็ไม่อยากไป อยากไป ไม่อยากไปก็อยากไป ไม่ปวดก็ปวดไม่เจ็บก็เจ็บอะไรมันก็ตามอายุตาม ช่วงอายุนะแต่เราได้มาช่วงปีนี้ผมว่า ก็เก็บเกี่ยว ความทรงจำเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเดินทางครับ พูดมากเนาะกินอะไรไม่รู้ไป <laughs> เดี๋ยวจะเป็น อะไรนะท่านเจ้าคุณนะ เจ้าคุณเกษม บ่นเยอะ ก็มานั่งรอน้องฝ้ายครับ ว่าเขาไปอาบน้ำมาเดี๋ยวก็ พักผ่อนกันเลย ชิลอ่ะ ผมก็แนะนำนะใครมาแสมสารเรามาดูลานแคมปิ้งเนี่ยดีดี ชอบมากคือมันติดทะเลอย่างเงี้ยติดใกล้มากเลย ฟังเสียงคลื่น นอนหลับสบาย ก็ ใน YouTube เนี่ยเราไปพิมพ์คำว่าเสียงฝนตกอ่ะคนดู17ล้านอ่ะคนดู20ล้านครับคือคนเรามันนอนไม่หลับยังไงไม่รู้แบบต้องฟังเสียงฝนตก ที่ผมเปิดฟังนะผมไม่ได้เปิดฟังนะเวลาผมอัพคลิป ใน YouTube เนี่ยบางทีเน็ตไม่แรงสมมติเรามาออกต่างจังหวัดเน็ตไม่แรงเนี่ย มันเป็นคลิปที่ยาวอ่ะ เสียงฝนตกเนี่ยเขาอัดไว้17ชั่วโมงอ่ะผมก็เลยแบบบางที่เน็ตไม่ดีแล้วก็เปิด เสียงฝนตกไว้17ชั่วโมงไม่รู้มันจะดับตอนไหนก็คือเปิดแล้วก็ต้องเปิดหน้าจอไว้ไงถ้าอย่างนั้นถ้าจอดับ คลิปมันก็อัพไม่ได้ เราก็ต้องแบบเปิดหน้าจอไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องเปิดโน้ตบุ๊กก็ต้องเปิดหน้าจอไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถ้างั้นมันก็ดับ ก็เลย เปิดฟังงั้นแหละ เสียงฝนตกแก้อาการนอนไม่หลับหลับด่วนมากฟังแค่3นาทีหลับปุ๋ยแสดงว่าคนเรานอนไม่หลับกัน <laughs> ผมก็ว่าแปลกนะแล้วคนดูเป็น10ล้านอ่ะ ถือว่าแปลกดี อ่ะเดี๋ยวรอน้องฝ้ายไปอาบน้ำก่อนครับ อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วไปรอผู้จัดการอาบน้ำมาครับอาบน้ำเป็นชั่วโมง ล้างทั้งข้างนอกข้างใน ล้างถึงกระเพาะลำไส้ ล้างพุงเลยมั้ง แต่ว่าอาบน้ำแล้วสดชื่นนะสบาย
อากาศดีดีค่ะ
อาบน้ำชั่วโมงกว่าเลยนะ
อัน
โอ้แม่ชี
แม่ชี
คืนนี้จะแสดงบทบาทแม่ชีเล่นยังไง
อันกำลังเป็นข่าวดังเลยเนี่ย
โอ้ อันนั้นมันท่านเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณกับ
เดี๋ยว คืนนี้ก็จะพักผ่อนกันพรุ่งนี้เราจะจัดเมนูกันแบบเด็ดๆแล้วพรุ่งนี้เราก็จะมีทริปการเดินทางกันต่อนะครับเก็บบรรยากาศใครไม่รู้โทรมาพอดีเห็นไหมนะลุงเด่นก็จะขอตัวไปก่อนแล้วครับสำหรับ EP นี้แม่น่าจะโทรมานะ ก็ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีจ้าผู้จัดการ
สวัสดี FC ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณ FC ค่ะ
นอนเปิดแอร์เย็นฉ่ำ